เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นะตอนนี้เลยนะครับ ก็เป็น แอล อาร์ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของทางเกมดราก้อนบอลโดคังนะครับ โอ้โหต้องบอกว่า art card เท่มากๆเลยนะครับ สิบ เต็ม สิบ นี่ผมให้ไปเมินเก้าเลยผมชอบมากนะมันเท่ดีนะครับก็เป็นภาค The Movie Movie Hero อ่าถ้าจำไม่ผิดภาคปะทะมนุษย์ดัดแปลงปะที่มีหมายเลข สิบสาม อะไรพวกนั้นนะครับผมก็เท่นะ เห็นการ์ดแล้วสวยมากอยากได้มากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพรีวิวสกิลกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้โหดเท่เถื่อนขนาดไหนนะครับและน่าเปิดไหมนะครับวันนี้เราจะมาดูสกิลของเขาแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกันเลยนะครับผมแต่การ์ดเท่มากเลยนะ มาดู Leader Skill ครับ Super Saiyan Category คีบวกสาม เอช พี แต่ Defense บวกโอ้โห สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็แขกซูเปอร์ไซย่านี่แม่งมีโคตรเยอะเลยเพื่อนเนาะแต่แบบดูก็รู้แบบว่ามันเป็นผู้นำเฉพาะทางมากๆเลยนะ ใช้คำว่ามากๆเลยนะครับผมเอ่อถ้าไม่ตายเหรอผมขอดูถ้าไม่ตายก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยไปอ่าน passive ถ้าไม่ตายนะครับยี่สิบคิเอ้ยโทษที ยี่สิบคิบ้าล่ะมันมีถ้าไม่ตายเป็น ultra ด้วยนะแต่เราเราค่อยเขาเรียกว่าเราค่อยไปกันทีละอ่านเรามาดูถ้าไม่ตายแรกก่อนสิบสองคิอ่าสิบสองคิเนี่ยจะทำการเพิ่มนะครับในส่วนของพลังโจมตีนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn อืมอันนี้ค่อนข้างโหดร้ายมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่ตายใหญ่นะครับผมจะทำการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอ่อเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn โหข้อดีคืออะไรรู้ไหมเพื่อนข้อดีคือถ้าไม่ตายเล็กอะมันบวกแค่พลังโจมตีเว้ยแต่ถ้าไม่ตายใหญ่อะแม่งบวกทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn เท่ากับว่าในสาม turn นี้นะครับถ้าเกิดเราตีเบิ้ลอะพลังป้องกันเราจะบวกขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะครับทำให้ตัวละครตัวเนี้ยอยู่ในตำแหน่งที่สองอ่ะจะค่อนข้างตัวไม่บางผมใช้คำนี้เลยค่อนข้างตัวไม่บางนะครับแล้วก็เห็นการ stack ถ้าไม่ตายได้ในสาม turn นี้แสดงว่าตัวละครตัวนี้สามารถตีเบิ้ลได้อย่างแน่นอนนะครับแต่จะเงื่อนไขเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเนาะแต่เห็นเลยอะมึงมึงมี stack เงี้ยรับรองว่าคือมันเดาได้ง่ายเว้ยถ้าเกิดตัวละครมีแบบ stack พลังโจมตีพลังป้องกันอะเดี๋ยว passive มันต้องมีตีเบิ้ลแน่นอนนะฮะมาดู passive skill นะครับผมทีซูเปอร์ไซย่าเคเคโคตรเท่มีแอนิเมชันเปิดตัวการใช้งานนะครับผมจะทำการโจมตีเข้าทะลุทุกสีเลยนะเออนะครับผมลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า turn เมื่อตัวละครนี้นะครับอ่าเมื่อตัวละครตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร มี cat ที่เป็นซูเปอร์ไซย่า มากกว่าหรือกับสองตัวหรือว่าเป็น movie hero นะครับ อาอยู่ในทีม จะทำการเปิดแอนิเมชันตรงนี้เลย ว้าว ใช้งานง่ายมากเลย คือยังไงแม่งก็ต้องมีซูเปอร์ไซย่ายังไงแม่งก็ต้องมี movie hero อ่ะมันต้องมีอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ใน cat ซูเปอร์ไซย่านะครับเอาเป็นว่าตัวละครตัวนี้ผมว่ามันจะสมบูรณ์แบบมากเลยถ้าเกิดเราจัดอยู่ในส่วนที่มีซูเปอร์ไซย่านะครับผมหรือว่า movie hero อันนี้คือจะดีมากๆเลย เพราะว่า ความสามารถในการตีเข้าทุกๆสีกับลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมบอกเลยว่า มันต้องมี คือถ้าไม่มีตัวนี้แม่งจะ เฉยๆเลย ผมมองนะ ยังไงความสามารถนี้ต้องมี เพราะเดี๋ยวนี้ผมชอบผมให้ค่าตัวละครที่มี การโจมตีเข้าทุกๆสี เพราะว่าเดี๋ยวนี้บอสแม่งเก่งๆทั้งนั้นเลย ถ้าเรามีแบบการโจมตีเข้าทุกๆสี มันจะทำให้เราแบบผ่านด่านนั้นได้ง่ายขึ้นไปอีก เพราะว่าเราตีเข้าหมดไง เอออันนี้ผมเริ่มเริ่มให้ค่าของตัวละคร ที่มีตรงนี้เยอะขึ้นแล้วนะ เออผมมองว่ามันเป็น passive ที่ดีนะครับ แล้วตัวในอนาคตตัวเก่งอ่ะควรจะมีทุกคนได้แล้วนะครับ ตัวที่เป็นตัว core damage อ่ะควรจะมีทุกคนนะมาดู นะครับ passive skill ในส่วนของ stack เริ่มต้น cri บวกสาม Attack and Defense บวกร้อยโอ้โหบวกร้อยแปดสิบแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย บวกอีก ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อทำการโจมตี what บวกแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยครับ พลังโจมตีและพลังป้องกันนี่ boost ไปถึง สามร้อย แล้วนะโหแบบแค่ออกไปตี บวกคิบวกสามต่อจำนวนลูกแก้วสีม่วงที่เก็บได้ ว้าว random ลูกแก้ว หนึ่งสี ยกเว้นสีม่วงเป็นสีม่วง นะครับ เมื่อใน turn นั้นนะครับ มี cat ซูเปอร์ไซย่าหรือ movie hero ในการโจมตีนั้น ว้าว โคตรง่ายเลยทำการโจมตีซ้ำแล้วก็เป็นแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ ในทุกๆสามคริ เขาเรียกว่าอะไรนะลูกสามคริที่เก็บได้ โห max สุด สามครั้งในหนึ่ง turn what เอาง่ายๆคือมันเก็บง่ายอยู่แล้วแหละครับเพื่อนๆเพราะว่ามันมีเปลี่ยนลูกแก้วไงคือยังไงแม่งก็เก็บได้อยู่แล้ว ผมมองแบบนี้เลยเพราะมันไม่ได้กำหนดนี่ถูกไหมต้องเก็บสีอะไรแค่เก็บสามลูก สามเขาเรียกว่าอะไรเก็บแค่สามอ่ะมันก็มันก็นับไปแล้วอ่ะ แม่เจ้าแล้วมันเปลี่ยนลูกแก้วคือยังไงไอ้ตัวนี้มันเก็บได้อยู่แล้วเว้ยแล้วผมเชื่อเลยเราเปอร์เซ็นต์ที่เราจะเก็บได้หกอ่ะมีเยอะ ผมใช้คำนี้เลย เปอร์เซ็นต์ที่เราจะเก็บอ่ะ อ่ามีเยอะมากใช้คำว่าง่ายเลยเอาง่ายโอกาสในการตีซ้ำแม่งโคตรสบายชิวๆเลยใช้คำนี้เลยคือไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับใช้คำนี้เลยไม่ได้ยากเย็นอะไร อันนี้ค่อนข้างความความความสามารถออกมาได้ดีสอดคล้องกับ passive ของตัวเองที่มีการเปลี่ยนลูกแก้วผมชอบนะตัวละครอะไรก็ได้ครับที่ มีความสามารถ อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีความสามารถ ในการที่จะเปลี่ยนลูกแก้วเงี้ยมันคือดีหมดทุกตัวอย่างที่ผมบอก เนาะคือมันค่อนข้างแหลมใช้คำนี้ค่อนข้างแหลมเลยสบายสบายเลยเนี่ยเอาเป็นว่าตัวละครนี้ค่อนข้างครบเครื่องนะเออเพราะฉะนั้นมาแบบเนี้ยสีม่วงใช่ไหม อัพ คลิ นะอัพคลินำไปเลยเพราะว่ามันไม่มีส่วนตีเบิลไม่ต้องอัพสบาย <laughs> คือเปิดตัวเดียวก็อัพคลิไปเลยครับใส่ลูกแก้วคลิให้มันครั้งนี้ก็เป็นตัวละครที่สมบูรณ์แล้วในมุมมองผมนะแค่นี้ก็สมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับ เอ่อโกคูเบจิต้าและก็ทรังนะครับผมแล้วมาดูในส่วนของ Active Skill นะครับผม Active Skill ทำอะไรได้นะครับผมก็จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อตัวละครนะครับที่โจมตีใน turn นั้นเป็นแคทซูเปอร์ไซย่านะครับแต่ใช้งานได้ใน turn ที่สาม นะครับของการต่อสู้หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าเริ่มใน turn ที่หกคือเริ่มใช้ตั้งแต่ ตั้งแต่ turn สามขึ้นไปเรื่องการต่อสู้หรือเริ่มตั้งแต่ turn ที่หกนับตั้งแต่เริ่มการต่อสู้นั่นเอง นะก็คือในสาม turn อ่ะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีแคทซูเปอร์ไซย่าอยู่นะครับแต่ถ้าเกิด อ่าไม่มีก็คือไปใช้ได้ใน turn หกเลยประมาณนั้นนะครับทำการ boost พลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำการ โจมตีศัตรูนั่นเองนะครับผมแล้วก็การโจมตีทั้งหมดใน turn นี้เลยจะเป็น critical อย่างแน่นอนโคตรโหด ผมใช้คำว่าโคตรโหดเลยนะ คือแม่งโอ้โหอย่างเถื่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมันโจมตีติด cri แบบกระหน่ำเลย คือคุณกดกด passive skill ปุ๊บมันการันตีว่าติด cri แน่นอนทุกการโจมตี นะครับแล้วแล้วไอ้ตัวนี้มันมี passive ในส่วนของการที่เก็บลูกแก้ว นะครับแล้วมันก็ตีเบิ้ลอีกโอ้ยแล้วใช้ได้ turn ที่สามเองเพื่อนๆเอาเป็นว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดแล้วกัน นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ค่อนข้างดีผมใช้คำว่าค่อนข้างดีเลยแต่ถามว่าเราต้องเปิดไหม อืมผมมองว่าเป็นตัวคุณภาพชีวิตแล้วกัน สำหรับผมนะมันเก่งนะแต่ แต่เลยใช้ว่าแต่ตัวใหญ่นะมันไม่ได้แบบ เห็นแล้วแบบรู้สึกแบบว้าวโอ้ยโคตรเก่งเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่อ่ะมันก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ อืมใช้ได้ มันเหมือนโกคูนกอัพ <laughs> มันเหมือนไอ้โกคูไอ้โกคูนกเดโกงโกคูเหงือกอะที่เราเรียกกันโกคูเหงือกร่างอัปเกรดอะผมใช้คำนี้ได้ไหมเป็นโกคูเหงือกร่างอัปเกรด นะฮะมันมันค่อนข้างทรงทรงเดียวกันนะในความรู้สึกผมอะเนาะก็สำหรับผมผมรู้สึกว่าเปิดก็ได้ข้ามก็ได้เอออย่างนี้ดีกว่านะครับสำหรับผมนะเออแต่ถามว่าผมส่วนตัวผมเปิดไหม <laughs> คือมันยังไม่ว้าวอ่ะผมผมขอไว้ตัดสินใจอีกทีนึงแล้วกันนะอาจจะเปิดสักห้าสิบมั้งเดี๋ยวดูก่อนนะคือมันจริงๆนะมัน เห็นความสามารถแล้วมันยังไม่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 ว้าวพอว่ะในความรู้สึกผมนะครับเพื่อนๆมีความเห็นอะไรบ้างก็สามารถที่จะ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับในส่วนของโกคูตัวนี้นะครับผม โอเคครับผมเรามาดูในส่วนของท่าไม้ตายนะครับของตัวละครตัวนี้ดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับผมนอกจากสวยเท่ขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม โอ้โหโคตรเท่ โอ้โห ไม่ตายสวยมาก เฮ้ย โอ้โห อุ้ย ไอ้อันนี้คือ เดี๋ยวนะ กี่คีวะเนี่ยเมื่อกี้สองคีหรอ วันมาเทศวะ เฮ้ย โอ้โห โคตรเท่จัด
Please,
โคตรเท่เลย
lend me all of your energy! Kakarot is my prey.
เฮ้ย
I need to help Goku complete the Spirit Bomb!
โอ้โห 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 เฮ้ย โคตรดี โอ้ ลุงบันไม่เอาจริงว่ะเพื่อนอุ้ย ถ้าไม่ตายเท่มาก ผมใช้คำนี้เลยว่าถ้าไม่ตายเท่มาก ลุงบันไม่เอาจริงเว้ยโอ้โห บอกเลยนะไม่ถ้าไม่ตายสิบเต็มสิบครับโคตรเท่ โอ้ลุงบันแม่งเอาจริงเพื่อน นี่แหละใครที่เคยไปลบหลู่ลุงบันไว้นะเป็นไงเจอลุงบันเอาจริงโอ้โหนี่ต้องบอกเลยตบมือให้จริงนะไม่โคตรทำไมโคตรเท่เลย นะครับโอ้โหกูจะเปิดเพราะถ้าไม่ตายนี่แหละ ถ้าไม่ตายเท่มากผมใช้คำว่าถ้าไม่ตายโคตรเท่เลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมก็โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยผมเพื่อมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับตัวละครตัวนี้สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ถ้าไม่ตายโคตรว้าวเลยว่ะสวยมันสิบเต็มสิบไปเลยนะครับสำหรับถ้าไม่ตายตัวละครตัวนี้นะครับประมาณนี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม